ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงตามหาหม่าล่าร้านโปรด อี พี หนึ่ง ซีรีส์นี้นิ้งจะตามหาหม่าล่าร้านโปรดในกรุงเทพที่นิ้งชอบที่สุดนะคะ ต้องขออภัยร้านต่างจังหวัดด้วยนะคะ เพราะว่านิ้งอยู่กรุงเทพไปกินไม่ได้จริงๆ มาเริ่มซีรีส์ด้วยร้านเซียงล่าหยวนนะคะ บอกเลยว่าซีรีส์นี้ไม่รับสปอนนะคะ ซื้อเองกินเองรีวิวเอง จบหม่าล่าสิบหกไม้ยั่วๆจ้า มาเริ่มที่เห็ดออรินจิ อืม อู้ คือตัวสามชั้นมันกรอบๆด้วยอะ หม่าล่าร้านนี้เป็นร้านที่ชาลิ้นที่สุดเท่าที่เคยกินมาแล้วอะแต่ว่าอร่อยเลยนะ อืม ไส้กรอกชีส อืม ชอบไส้กรอกชีสมากเลยอะ ต่อมาเป็นกระเจี๊ยบ ดี อร่อย อะไรอ่ะ อืม หนังไก่ <laughs> ตอนแรกนึกว่าไส้ย่าง อืม เออบล็อกเคอรี่นะคะ มันฝรั่ง <laughs> อืม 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 น่าจะสามชั้นนะ โอ้โห โคตรอร่อยอ่ะ กรอบมาก เต้าหู้ชีส โคตรฟินอ่ะ อันนี้ Proud to present นะคะ สามชั้นพันไข่นกกระทา อืม ปูอัด อร่อยมาก ทุกอันคืออร่อยมาก แต่ว่า the best ก็คือสามชั้นพันเห็ดอยู่ดีนะคะ อืม อืม จัดมาร้านแรกก็คือเป็นร้านที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาแล้วอะไม่ได้เพราะว่าหม่าล่าในกรุงเทพมีอีกเป็นร้อยร้อยร้านนะคะ เพราะฉะนั้นติดตามซีรีส์นี้กันได้เลยนะคะ รับรองว่ายาวกว่า Netflix แน่นอน แล้วถ้าใครมีหม่าล่าร้านเด็ดๆดังๆมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เดี๋ยวนิ้งจะไปกินตาม อืม